วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกแปด ครับ วันนี้ว่าง ก็เลยมาเที่ยว น้ำตกภูซางกันนะครับ น้ำก็มีค่อนข้าง จะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ ป่าเขาลำลำไพนะครับ นี่เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว น้ำตกอยู่ฝั่งถนนฝั่งโน้นนะครับ มีคนมาเที่ยวพอสมควรครับ จุดกำเนิดเป็นน้ำฉ่ำนะครับ เล็กๆอยู่ข้างบน เมื่อตอนเป็นเด็กเด็กเคยขึ้นไปดูอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ เกิดน้ำท่วมนะครับ ก็เลยยังไม่ให้ ได้ขึ้นไปเนื่องจากทางเดินขึ้นชำรุดเสียหาย ก็จุดนี้จะเป็นจุดเล่นน้ำนะครับ ที่เห็นตรงเป็นสะพาน ที่จับขึ้นนั่นตรงนั้นจะเป็นทางขึ้นนะครับ เริ่ม ให้ขึ้นกันอยู่นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เด็กๆชอบเล่นน้ำกัน อุณหภูมิ สามสิบห้า องศานะครับ เดิม ตรงนี้จะเป็นทางข้ามนะครับ ขึ้นไปชมต้นน้ำ นะครับ ตอนนี้ปิดนะครับเนื่องจากว่าน้ำท่วม สิบหก เนื่องด้วยวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมหกเจ็ดมีฝนตกต่อเนื่องเกือบทุกวัน อิทธิพลของร่องมรสุมที่ พาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือ ทำให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมหกเจ็ดนะครับเวลา แปดนาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ ทำให้ มวลน้ำป่าที่ไหลมาจากป่าต้นน้ำดอยผาหม่น ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่นะครับ บริเวณลานกลางเต็นท์และค่ายพักเยาวชน หน้าสนามน้ำตกภูสางนะครับระดับความสูงของน้ำ หนึ่งจุดสองถึงสาม เมตร จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้อาคารสิ่งปลูกสร้างวัสดุครุภัณฑ์และทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะยังไม่มีงบประมาณซ่อมแซม ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ อยากให้ดูครับมีผึ้งผึ้งหลวงเยอะมากครับฝั่ง ฝั่งโน้นนะครับ ผึ้งทั้งนั้นนะครับ เป็นสิบลังนะครับ
กูมีเวทซ้ายกูได้รับถึงเวทซ้าย
น่าจะประมาณนี้ครับ